ที่มีให้เกิดตั้งเยอะตั้งแยะ มันมาเกิดในสวนที่รักที่หวงของพี่ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้และอยากสนับสนุนเติ้ลก็สามารถช่วยได้ที่ระบบ Membership ของพวกเรา คนที่เป็นสมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นโพสต์ชุมชน หรือว่าอีเวนต์พิเศษต่างๆ มีอิโมจิสุดน่ารักหลังชื่อด้วยนะ และถ้าเราพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลย เอาละค่ะคุณผู้ชมโอ้โหกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้เนี่ยเราก็มากับ Minecraft ผีกันอีกเช่นเคยนะคะและใช่ค่ะ นี่คือ One Block part ที่สามแล้วนะคะเย้ แล้วอีนี่มาทำบ้าอะไรนี่นะคะพวกแกมันยืนทำบ้าอะไรเนี่ยสมาคมกวางเฮ้ยผีหลอกอะไรเนี่ย อ้าวโห ผีมาแล้วถ้าผีมันมานะถ้าผีมันมานะ เราเราไปเลยเอ้ยเอ้าเอ้าเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งออกจากรถก่อนอุ้มรถอุ้มรถอุ้มรถ ว้าว
เป็นไงล่ะพวกเราจะมายึดกล้องของเจ้าแล้วจากนี้เราก็จะยึดช่องของเจ้าด้วย มูฮ่าฮ่าฮ่าโฮอา
โอเคสคริปต์แกนะแกแกวางแผนซ้อนแผนอย่างนั้นเหรอฉันไม่อยากเชื่อเลยนะว่าแกเนี่ย แกจะลุกล้ำมาถึงอาณาเขตชีวิตจริงของฉัน ที่ผ่านมา ฉันนึกว่าแก เป็นเรื่องแต่งกันตลอด อุ้ยตายแล้วพี่พี่ถือสิ่งนี้มาด้วย โอ้แล้วไอ้ไอ้นั่นเป็นบ้าอะไรนั้นฮะก็สำหรับ part ที่แล้วที่เราได้เล่นกันไปเนี่ยเราก็มากับพี่กิฟต์เนาะซึ่งก็ได้มีการสร้างที่ปลูกต้นไม้นะคะมีการสร้างข้างบนนิดหน่อยแล้วก็มีลานแข่งรถนิดหน่อยด้วยนะคะซึ่งแข่งรถเนี่ยอาจต้องใช้เวลาในการสร้างนิดนึงเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะให้เติ้ลสร้างอะไรเนี่ยก็สามารถจะคอมเมนต์กันมาได้ข้างบนนี้นะคะก็เดี๋ยวเติ้ลจะมาอ่านอีกทีนึงเนาะที่สร้างสนามประลองกระทะกับผีครับเออน่าสนใจต้องมีที่เลี้ยงผีมีที่ประลองด้วยใช่ไหมล่ะซึ่งทุกคนไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีพื้นที่ในการปลูกต้นไม้นะต้นไม้มีทางสูญพันธุ์แน่นอนนะคะเว้นแต่ว่าจะมีตัวบีเวอร์หรือว่าอีอีปวกอีผีปวกนั่นนะมันมากินพวกเรานะคะอืมซึ่งต้นต้องเอาของก่อนนะคะเห็นเป็นบ้าเลยนะพวกนั้นนะฮะแกแกอ่ะเดี๋ยวต้นขุดนี้ก่อนอ่ะตัดต้นไม้นะต้นไม้อืมชื่อดีๆที่ลงตัวลงตัวอย่างโคตรโคตรอย่างลงตัวนะที่สัตว์มันหมุนเนี่ยแปลว่ามันชอบออกกำลังกายหรือเปล่าอ๋อมันอยากออกกำลังกายหรือเปล่าอืมเสียดายเนาะจริงๆเนี่ยคุณคุณน้องมอเตอร์เนี่ยเขาได้สิ้นไปแล้วเนาะอืมได้สิ้นอายุไขไปแล้วจุดกำเนิดโลกหมุนเอาจริงนะมีแต่โลก twerk ที่เติ้ลเคยเห็นเนี่ยอันนั้นมันเป็นมีมปะเออโลก twerk กัน twerk ปัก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 อืมอันนี้อันนี้โลกหมุนค่ะอืมโลกโลกเฮ้ยแล้วกล้อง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 พี่เป็นไรกล้องพี่เป็นไรกล้องพี่เป็นไรไปนึง พี่ท้อว่ะกล้องพี่มันมันเละมากอะตอนนี้เอาจริงนะดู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  กล้องใหม่ใกล้ฉันเนี่ยต้องต้องไปหาซื้อใหม่แล้วพรุ่งนี้โอ้โหนี่มีแต่เรื่องเสียตังค์ไงไอ้บ้า <laughs> มีแต่เรื่องเสียตังค์พรุ่งนี้ต้องไปซื้อกล้องมาอีกโอ้โอ้ย เออเอาจริงมันมันต้องซื้อแหละนะ
ในที่สุดฉันก็จะได้ครอบครองร่างเนื้อเสียทีจากนี้ช่องจะชื่อ titlelazygirl สองจุดศูนย์
โถ่ย ไตเติ้ลเลซี่เกิร์ล สองจุดศูนย์ แกนะแกแกทำให้ฉันจะเป็นบ้าหรือความจริงแล้วพี่เติ้ลอยากได้มีมตัวเองเลยไม่อยากปิดกล้องโอ้ยไม่นะพี่ไม่ได้อยากได้มีมพี่เสียใจมากกล้องตัวนี้อยู่กับพี่มาหนึ่งปีพี่ซื้อมาราคาหกบาทเอ้ยไม่ใช่หกร้อยบาททุกคนเออพี่ซื้อมาจากจีน <laughs> เออกล้องใหม่ไกลฉันเฮ้ยราคาราคามันถูกมากเลยนะแล้วเราแบบ เราใช้ได้ฮีหรอไม่มันจะมาจากไหนวะเนี่ยโอ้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 ยไอ้บ้าไอ้บ้าแกได้แกแกได้แกทั้งวันเลยบอกเลยนะแกได้แกแกทำอย่างนี้ฉันได้ไงฉันไม่กลัวแกหรอกนะ เออทุบไม้กินคนใช่ไหมเออโอเคเดี๋ยวพี่ลองดูก่อนนี้มันมันสามารถไหม เฮ้ยอ้าวแล้วแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันมันไม่บั๊กแล้วหรออย่าบอกนะว่าแกเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะมันมันไม่ได้แล้วหรอเฮ้ยไม่นะพี่แกต้องเสียใจแน่เลยอ่ะร้องไห้ เดี๋ยวพี่ลองดูก่อนพี่จะลองดูดิหรือว่าต้องมีพี่กิฟต์หรอถึงจะทำได้ ทุกคนมันมันทำไม่ได้ว่ะ พี่รู้แล้วตัวการที่ทำให้รถบินได้คือพี่กิฟต์ค่ะไม่ใช่เติ้ลไม่ใช่บัคหรือว่าอะไรใช่ไหมพี่ฮี แกแกเอาเฮ้ยไม่พี่ฮีมีสองคนนะพี่ฮีเป็นบ้าอะไรเนี่ยฮะ พี่ฮีมีสองคนโอ้โหถ่ายรูปเลยจิตใจ จิตใจเราแข็งแกร่งอย่างโคตรก็อย่างแข็งแกร่งนะอ่ะใช่ไหมพี่ฮีนพี่ฮีอ่าพี่ฮีคนนี้คนนั้นโอ้ย อ้าวอ๋อเฮ้ยจริงๆเราอุ้มพี่ฮีได้ปะคือมีคนดูบอกเติ้ลมาว่าเราสามารถที่จะอุ้มอุ้มพี่ฮีได้ถ้าเกิดว่าเราเล่นกับเพื่อนคือมันต้องมีคนหนึ่งจ้องหน้าพี่ฮีแล้วอีกคนหนึ่งเป็นคนอุ้มนะถึงจะทำได้ซึ่งเราต้องรอดูตอนที่เราพาแขกรับเชิญมาเล่นอีกทีหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคแต่เขาก็ยังพยายามต่อไปไปถึงกล้องใช่ไหมที่ถ่ายรูปผีเป็นเรื่องปกติเลยครับอืมใช่ นี่ไง ดูสิคอลเลกชันโอ้โหแกลเลอรี่ของพี่เติ้ลนะคะบอกเลยนะว่าขายแต่ละรูปเนี่ยโคตรอย่างเยอะอ่าตอนนี้เป็นสมัยที่เราเล่น One Block ซีซั่นที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะซีซั่นหนึ่งหรือสองนั่นแหละนะเออนี่เป็นราเก้เราเคยถ่ายไว้อยู่นะโอ้ memory สุดๆเลยเนาะมีราเก้มีพี่ฮีมีไอผีสามหัวนะอย่าผวนนะเออพี่ฮีอีกแล้วนะพี่ฮีพี่ฮีมาบ่อยจัดนะอืมเป็นแขกรับเชิญไม่ใช่แขกรับเชิญเป็นแขกที่พิเศษของพวกเราเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอะไรเนี่ยถ้าพี่เป็นนักข่าวพี่ต้องได้สกู๊ปดีๆแล้วล่ะนะใช่ไหมทุกคนนะโอเคก็ในวันนี้เนี่ยเราเราเอาจริงแล้วนะเพราะว่าเราจะได้พูดเป้าหมายของเราสักทีหนึ่งใช่ไหมพี่มาพอดีเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้พี่จะพูดแล้วกล้องพี่มันก็พังโอเคก็เป้าหมายของพวกเราใน part นี้เลยนะคือการสร้างลานประลองต่อสู้กับผีนะคะอ่าด้วยกระทะอะไรอย่างนี้เนาะก็โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะ คือจริงอ่ะมันน่าจะไม่มีแค่การต่อสู้กับผีหรอกนะคือต้นไหนอยากจะสร้างสวนสัตว์ผีอะไรอย่างนี้นั่นอะไรนั่น ใครวิ่งเล่นนั้น พี่ไม่คิดเลยนะว่าจะมีตัวอะไรอยู่ที่ปลูกของพวกเรานั่นแกคือใครนั้น เฮ้ยฉันจะได้สร้างหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ทำไมแต่ละมื้อแต่ละ day ทำไมฉันถึงเจอพวกแกตลอดเวลาเลยฮะคือฉันจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยแกก็จะมาหาฉัน ฮะแกก็จะมาแบบมาขัดจังหวะฉันแกมีมารยาทหรือเปล่า คุณได้พกมารยาทมาหรือไม่สวัสดีค่ะคุณเชี่ยวเฮ้ย เย้ เอออืมอืมอืมเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าอ้าตายแล้วโอ้ยโคตรอย่างฮาเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยอาจจะต้องหา land ก่อนนะเออตรงนี้จะเป็นที่รับผีค่ะเป็นที่ landing นะอนาคตอาจจะมีเครื่องบินก็เป็นได้ไม่ต้องเป็นห่วงนะทุกอย่างเกิดขึ้นได้ใน One Block อยู่แล้วเนาะขนาดรถยังมีเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเสริมตรงนี้นะเป็นลานประลองผีลานประลองผีนะคะก็สร้างตรงนี้เนาะจริงๆพี่รู้สึกว่าพี่อยากเปลี่ยนใจแล้วพี่ไม่อยากสร้างลานประลองผีพี่อยากสร้างสุสานค่ะ สุสานคนเป็นไว้ฝังพี่ ว้าย
เรื่องราวมันเริ่มตั้งแต่เจอกล้องประหลาดมันดูราคาถูกเสียจนเกินคาดแต่พังอย่างง่ายดาย
Black Family แกกลับมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอแกนะแกโอ้โหดี Black Family อันนี้อยู่ในหนึ่งใน Black Family หรือเปล่าคะเอ่ย พี่พี่ขออนุญาตเถอะพี่ขอกอดมันได้ปะโอ้อ้าวอ้าวผีหลอกมันยิ้มอะไรฮะ ว้ายผีไปไปโอ้โหโอ้มันจะอะไรขนาดนั้นนะมันมันมาจัดมันมาจัดแล้วพี่ล่วงพี่ล่วงพี่ล่วงพี่รอดพี่รอดเชื่อพี่ คนตายรู้สึกไงบ้างคะอ๋อคนตายปลอดภัยดีค่ะก็ถึงเวลาที่เราต้องมาทำสุสานคนเป็นแล้วเหรอนะก็สุสานของเราเนี่ยต้องประกอบไปด้วยดินนะคะซึ่งดินเนี่ยก็บอกเลยนะว่าหายากโคตรๆนะเราก็อาจจะต้องใช้อย่างประหยัดและอดออมนะก็ตรงนี้จะเป็นสุสานนี่สุสานต้องเป็นตรงไหนดีอะสุสานอย่างนั้นหรูตรงนี้จะเป็นสวนให้หมาไอ้ให้หมาว่าให้สัตว์อะไรอย่างนี้อยู่กันนะคะเป็นที่ทำฟาร์มของเราเนาะแต่นี่เป็นแหล่งอุตสาหกรรมเกษตรกรรมเวรกรรมด้วยเนาะชีวิตดีๆที่ลงตัวสร้างสุสานก่อนนะเอาไว้เอาไว้ฝังใครก็ได้นะพี่โอเคก็สุสานพวกเราต้องมีประตูสุสานบ้านเลยมีประตูด้วยวะก็สุสานพวกเราจะเป็นอย่างนี้ได้แล้วก็นี่ก็จะเป็นดินใช่ไหมล่ะดินนะเออดินใช่ อ่าไม่ใช่ว่าให้ผีมานะฮะอันนี้คือดินที่เอาไว้แบบให้มันจำลองว่าโอ้ยนี่เรามาสุสานจริงๆหรอเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยอะ แล้วถ้าเกิดว่าเราสร้างสุสานไปแล้วใช่ไหมตรงนี้เป็นบ้านเราล่ะ ทำไมยืนนิ่งงั้นนะ พี่ค้างเหรอ พี่พี่นอยหนูเหรอคะ เราสู้พี่บาสได้ป่ะเอาจริงสู้ค่ะพี่พี่สู้ใครก่อนนะพี่มีเด็กกระทะ ถ้าเราไม่ลงเราก็ไม่รู้นะว่าเราสู้ผีได้ปะอืมเรามันลองมันต้องลอง เออ come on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  อย่าอยู่อย่าแก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะโอ้โห บอกเลยอย่าอยู่เลยประมาณนี้บ้านที่บ้านบ้านเราจะอยู่อย่างนี้ได้ปะเฮ้ยแล้วพี่พี่มาทำไม พูดถึงบ้านเราก็มันคนเรามันไม่ได้มีบ้านหลังเดียวค่ะนะชีวิตนี้มันต้องมีบ้านหลายๆหลังบ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่บอกเลยนะว่าโทนเนี่ย dark dark หน่อยนะอืมไม่ถึงไม่ถึงบ้าน dark เหรอฮะไม่ใช่ชีวิต dark จัดทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ฉันไม่เข้าใจวางละเกะละกะไอ้ผีนี่เอาพี่ล่วงเลยอุ้ยตายแล้วพี่ว่านะมันไม่ได้โดนแค่พี่คนเดียวนะพี่คุณก็โดนด้วยและพี่คุณแกตกใจจัดแกล่วงไปเลยนะเออสุสานนี้บ้านพี่เลยเหรอคะสวยจังขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนี่จะเป็นบ้านพี่ในอนาคตด้วยนะอืมบ้านพี่มีหลายหลัง
A few moments later.
ประมาณนี้อุ้ยตายแล้วบ้านเราสวยจัด สุสานพี่ในอนาคตกับพี่ฮีเหรอครับทำไมต้องเป็นพี่กับพี่ฮีด้วยอะบ้านหรือคอกสัตว์โอ้โห ขาดดอกไม้ครับเอ้ยดอกไม้เรามีป่ะเอาจริง ดอกไม้เรามีปะ ดอกไม้ไม่มีอะ มีต้นไม้ทำไงดีอะ เราแย่แล้วล่ะเรามีแต่อุ๊ยในเห็ดไงเออเอาเห็ดไปปลูก พี่ว่าน่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่แหละโอเค นี่แล้วกันนะเฮ้ยปลูกไม่ได้ เอาไปเฮ้ย ทำไมชีวิตนี้เรามันรันทดจังเลยในขนาดแค่เราจะตกแต่งมันยังทำไม่ได้เลย พี่คิดว่ามันไม่ได้อะ มันไม่ได้เราต้องปลูกผักจริงๆกันทุกคนนะฮะจะเป็นต้นมะเขือเทศเหรอต้นแห่งความตายเออนี่ ใครอะไรอีกอะใครอะไรนักหนา พี่ได้ยินเสียง ฉันรู้สึกว่าตอนนี้บรรยากาศมัน เริ่มที่จะไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่นะไม่เป็นมิตรตั้งแต่มีพี่แล้วนี่มาแล้วค่ะข้าวของพวกเรานะโอ้ดีใจจังเออดีใจดีใจเนี่ยทุกคนดูสิเรามีข้าวกันนะคะเราสามารถที่จะทำข้าวเอาข้าวไปทำเป็นขนมปังได้ตั้งหนึ่งชิ้นแน่ขอบคุณชีวิตนี้กินแค่หนึ่งชิ้น
โอเค
โอเคประมาณนี้ไปก่อนอันนี้มะเขือเทศน่าจะเอามาทำเป็นอาหารได้ในอนาคตนะแล้วก็เราต้องมีห้องครัว เรารู้ไม่ได้ยังไงเนี่ยเราชอบทำอาหารอืมซึ่งพี่กำลังคิดอยู่ว่า โอเคพี่นึกออกแหละก็วันนี้นะเราจะสร้างสุสานคนเป็นนะคะบ้านแล้วก็ห้องครัวสำหรับทำอาหารในวันบล็อกผีกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้เติ้ลในการสร้างสิ่งของพวกนี้เนาะเพราะปกติแล้วเนี่ยเราไม่เคยสร้างได้ค่ะ นะเพอเจอร์ไหนต้นไม้บอกว่าจะสร้างสนามประลองพี่ว่ามันเกินงบมันมันเกินความสามารถพี่เกินไปจริงๆนะพี่ต้องให้คนให้แขกรับเชิญมาช่วยพี่นะอันนี้รู้สึกว่า อ๋อนี่ไงจะทำได้หลายหลายอย่างอ๋อนี่ไงที่พี่กิฟเขาสอนเราเนาะเออทำไมเราไม่เคยจำอุ้ยเรือวาย โคตรคุ้มบอกเลย วายตายแล้วตัวบ้าอะไรเนี่ยแกนะแก วายโอ้แกคือใครเนี่ยแกคือใครเดี๋ยวฉันขับรถหนีเลย แกคือใคร อ๋อมันฉลาดนะมันฉลาดมันมีการคิดวิเคราะห์ด้วยนะแกนะแก แล้วพี่แล้วรถพี่มันลุกอีก แล้วรถทำไมลอยอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวพะนึง เอะฮะรถมันลอยจริงเหรอพี่พี่ต้องดูก่อนนิดนึงนะ ขอดูก่อนนะพี่ถ้าพี่ไม่เห็นด้วยตาเนื้อพี่จะไม่เชื่อ เอาอีนั่นตกไหมแหละเอ่อพลังของพี่กิฟช่วยลดหรือเปล่าคะเป็นไปได้เลยคะคือมีมอดที่น่ากลัวแบบแนะนำพี่อีกปะ อุ้ยตายแล้ว <gasps> โอ้น่ารักจังเลยใครคะเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนแพ้ นี่ไหมลูกไหมอืมอย่าอย่าอย่าตีใครนะคะ อย่าตีใครนะอ่าต้อนรับเพื่อนในการเต้นหน่อยค่ะสอนวัฒนธรรมการเต้นหน่อยนะอืมการเต้นการเต้นอ่าทุกคน เฮ้ยใครเป็นไรอ่ะ ฮะแล้วแล้วอันนี้เป็นอันนี้เป็นทำอะไรเนี่ยมันทำอะไรในดงนี้อ่ะไม่เข้าใจ มันเป็นไร มันเป็นไรทุกคน ไอ้กระต่าย แหล่งมั่วสุมของกระต่ายนะคะคนดูเราต้องไปทำพื้นที่ของเราแล้วล่ะนะเพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียเวลามากเกินไปใช่ไหมไอ้ไก่ไม่เก่งนั้นนะ มันแทะเข้าไปเหรอขออนุญาตสร้างพื้นที่มากขึ้นก่อนอันนี้เป็นบ้านนะคะแล้วก็ต้องมีต่อเติมเป็นครัว เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เราต้องทำพื้นที่ทำขยายนะทำห้องครัวของพวกเราดูจะต้องมีแคมป์ไฟใช่แล้วก็มีกระทะแคมป์ไฟมีสองอันคิดไปเองใครจะน่ากลัวกว่าไตเติ้ลกันนะไม่มีใครน่ากลัวเท่าไตเติ้ลนั่นแหละพี่น่ากลัวที่สุดในโลกแหละ นี่เป็นห้องครัวค่ะโอ้ยตายแล้วบ้านเราดูดีจัดเออไม่เคยมีอะไรดีๆอย่างนี้กับเขากันเลยเนาะ ห้องครัวจะต้องมีกระทะยักษ์เอาไว้ทอดผีกินกระทะยักษ์เหรอโอ้ยน่าสนใจทำไมเราไม่เคยคิดถึงตรงนี้อันนี้เป็นแบบห้องครัวคนห้องครัวของมนุษย์นะเดี๋ยวต้องมีห้องครัวของผีในอนาคตด้วยเนาะใครทำมดที่กินผีออกมากันนะแค่ความคิดนี้เกมปัจจุบันยังไม่มีเลย ควรพิจารณาตัวเองอดอยากขนาดไหนจนถึงขั้นต้องกินผีโอ้โหนี่พี่เหมือนโดนลุมด่าลุมทึ่งอยู่เลยอะ <laughs> คือการที่เราจะเข้าสู่ part การทำอาหารได้เนี่ยการเกษตรของพวกเรามันก็ต้องเลิศเหมือนกันนะใครอีกอะ วิ่งไปไหนอะ มันวิ่งไปทำอะไรตรงนั้นน่ะบ้านเอาไว้นอนไม่บ้านเอาไว้ทำอาหารใช่ ถูกต้องที่สุดพี่พี่เดี๋ยวนะพี่ทำอะไรนะพี่ต้องไปตักน้ำ ถังน้ำพี่น่าจะมีอยู่เนี่ย ต้องทำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะซึ่งบ่อน้ำนี้จะต้องเป็นบ่อน้ำที่เอาไว้ล้างตีนเอ้ยล้างเท้าก่อนเข้าบ้านนะคะพี่จะทำตรง เฮ้ยพี่มันมาจากเฮ้ยมีผี โอ้โหโอ้ผีหลอกมากเลยเมื่อกี้มันคืออะไรกันเนี่ยฮะ คนกำลังจะทำบ่อน้ำล้างตีนเอ้ยล้างเท้าอยู่ล้างเท้าก่อนเข้าใช่ไหมอืมอาจจะเป็นตรงนี้หรือเปล่า นะ พี่ว่าตรงนี้สวยงาม มีบ่อล้างเท้าแล้วก็อย่าลืมหาคนล้างเท้ามาด้วยนะนนทก ไอ้ล้างตีนพี่ฮีเป็นคนรับใช้ของพี่เติ้ลค่ะ ล้างเท้าโอเคเจอแล้วไอ้ล้างเท้าพวกเรา
Nice.
เคมาแล้วที่ล้างเท้านะคะ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาเพิ่มก่อน ซึ่งน้ำถ้าจะมาเพิ่มได้เนี่ยมันต้องเป็นตรงไหนอะ เว้นแต่ว่าจะเป็นข้างบนนี้ซึ่ง ที่มีให้เกิดตั้งเยอะตั้งแยะมันมาเกิดในสวนที่รักที่หวงของพี่มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอยู่แล้วครับแล้วพี่ดูทำยังไงอะ ขุดไม่ออกเหรอ ไม่นะสวนของพี่พี่มันมันเอาไปหมดเลยมันเอาไปหมดเลยแกได้แกไปหนึ่งฉันต้องไปหาวิธีก่อนมันต้องใช้อะไรในการขุดแค้นจัดพี่แค้นมากตอนนี้พี่แค้นมากแค้นแขนแค้นแค้นแขนโอ้โหเกิดตรงนี้พี่ ขุดไม่ได้หรอ เอาไงอะวาย
ไตเติ้ลใช้นวลฮีล้างเท้าเหม็นๆของพวกผีชั้นต่ำพวกมันมียศต่ำกว่าเอ็นฮีอีกด้วยซ้ำ
ฉันรู้จักแต่นนทกนนฮีใช้พี่ฮีล้างเท้าใช่แล้วล่ะนะก็โอเคตอนนี้เรามีเรามีน้ำอยู่หน้าบ้านเราแล้วใช่แต่ว่าประเด็นก็คือ คือตอนเนี้ยนนทีแกแกอย่าเพิ่งล้างเท้าก่อนนะแกมาพี่ต้องดูให้ได้มันคืออะไรข้างบนนี้นะ วันหนึ่งวันหนึ่ง เออ มันเกิดอะไรขึ้น มันคืออะไรที่นี่มันคืออะไรแกมาทำไม พี่ขอดูหน่อยนะข้างในนี้พี่พี่ไม่รู้เลยว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ขออนุญาตขออนุญาต spectator ดูหน่อยนะคะ อ๋อมีทางให้เข้าอยู่หรอ
Hmm.
ถูกปะในนี้มืดจังเลยค่ะทุกคน ดูว่าทางจะขุดไปได้ด้วยนะ พี่ขออนุญาตนะคะทุกคนขออนุญาตคีทีฟนะคะ มีมันมีเสียงเพลงด้วยได้ยินปะ เสียงอะไรอะ เสียงเพลงอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ยต้นตีใครวะเนี่ย ผีหลอกคน ว้าวตกใจนนที
ว้าวว้าวไอก้อนกลมๆที่ตกใส่ฟาร์มอันนี้นวลฮีรู้จักข้างในมันมีชาวไซย่าอยู่ระวังตัวไว้ก็ดี
ฉันรู้สึกว่าชาวไซยาเนี่ยฉันตีตายไปแล้วเหรอนะโหแล้วฟาร์มพี่แล้วมะเขือเทศของพี่ มะเขือเทศสุดที่รักของพี่ โอ้ มันกำลังดีแล้วเชียวฝั่งพวกเราพวกเรากำลังจะไปถึงขั้นที่ ต้องมาทำอาหารกันแล้วอะ ทำไมกันนะ แย่จัง top สิบการเสียพื้นที่ที่เศร้าที่สุดอันดับที่หนึ่ง เฮ้ยพี่เสียใจมากเลยใช่ไหมพี่พี่นนทีเอามาล้างเท้าไม่เป็นไรนะคะพี่เติ้ลเป็นพี่ชอบปลูกผักพี่ชอบปลูกมะเขือเทศของพี่โอ้เศร้าอ่ะนี่ใครแปะป้ายเนี่ยแกไม่ถูกต้อนรับใครแคร์วะฉันมาตั้งแต่ตอนที่มันมีแค่หนึ่งบล็อกแกเป็นใครมาจากไหนแกมาอยู่หลังฉันได้ซ้ำแกมีสิทธิ์อะไรมาไล่ฉันออกไปจากที่นี่ฮะ อืม ทำอะไรดีเนาะดูดูสูตรอาหารก่อนได้แกมีอะไรฉันทำบ้างหืมกระต่ายไม่ตายแล้วฉันจะไปกระต่ายมาจากไหนกระต่ายฉันกำลังมั่วสุมกันอยู่เลย โอ้นี่น่าสนใจที่สุดเลย อาหารหมา โอ้ทำง่ายด้วยนะ น่าสนใจน่าสนใจแต่ว่าฉันก็ต้องปลูกผัก เฮ้ยมันใหญ่ขึ้นปะมันมันใหญ่ขึ้นทุกคน เอเลี่ยนเหรอ
Hmm.
พี่ขอเข้าไปดูหน่อย
เฮ้ยดูนั่นสิอะไรตกมาใกล้ๆเราด้วยไม่มีมารยาทตบปากตัวซะไอหมูโง่ไม่ตกใส่เราก็บุญแล้ว
<laughs> พี่เยเกอร์ฉันงงมากเลยมันคือบ้าอะไรวะเนี่ยให้ขอดูหน่อยนะมันคืออะไรอ่ะ นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ええ。
เรือค่ะเรือเราติดอยู่ ถ้าเกิดว่ามันโดนหมูพวกเราทำไงอ่ะ เราต้องย้ายพื้นที่โดยด่วนค่ะ ที่นี่ไม่ปลอดภัยต่อไปหมูต้องอยู่ในบ้านเราทุกคนคะเราต้องย้ายพื้นที่ค่ะตอนนี้เนี่ยเราเราเราแย่แล้วล่ะ เราแย่อย่างโคตรโอเคโอเคสถานการณ์ตอนนี้ต้องเข้าใจทุกอย่างแหละ คือมันเกิดการลุกลามของตัวบ้าอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้นะฮะเออ Invisible Man เออมนุษย์ล่องหนตบทีเดียวตายเลยแบบเหมือนเหมือนเบิร์ดหัวปักแล้วแกมาทำอะไรเนี่ย แกคือใครวะ แกนะแก ว้ายผีหลอกอืม แก ฉันจะเกินไปแล้วนะ เออสั่งสอนให้มันรู้จะมาอยู่บ้านกับฉันก็เกรงใจฉันหน่อยนะฉันให้แกมาอยู่แค่อาศัยไม่ได้มาเหิมเกริม ทูซะบ้างอืมเอาผีหลอกอีกเติ้ลอะไรเนี่ย ไอ้นี่อยากจะขออยู่ไม่มาพูดกันดีๆเอาไอ้นี่เป็นเป็นเป็นอะไรอีกอะฮะ เดี๋ยวเราต้องย้ายหมูใช่ทุกคนไอ้พื้นที่ตรงนี้ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะแต่ว่า คือ คือมันมีอีกทุกคนมันมีอีกมันมันขยายไปอีกมันคืออะไรอะดูดิ จะหายใจอีกนานไหมเนี่ยเอ้าอย่างนี้เหรอ อุ้มได้ไหมอุ้มได้ต้นอุ้มใครก็ไม่รู้ทุกคน ต้นต้นอุ้มใครก็ไม่รู้ แก อ่ะฉันวางแกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวฉันให้เพื่อนแก โทษทีเดี๋ยวฉันไปเอามาจากข้างนอกแล้วกัน เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนมันตัว <gasps> แกได้แกแกเกินไปแล้วนะ มาถึงหน้าบ้านของฉันนี่มันไม่ได้แล้วนะ ขอเลยเหอะ ฉันรับไม่ได้ฉันฉันโกรธมากตอนนี้
A few moments later.
แกนะแกเกินไปมากเลยนะแล้วมันแล้วมันสร้างเพิ่มอีกไหมเนี่ยไม่เอานะ
One hour later.
เดี๋ยวพี่เอาออกก่อนนะแป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวพี่มาเล่นต่อ
Two hours later.
เอาเป็นว่าเรารู้กันนะว่ามันมันมีตัวตนนะเรากลับมาเล่นกันเหมือนเดิมดีกว่าไม่ต้องสนใจมันมันไม่ได้มีผลกับเราขนาดนั้นใช่เพราะว่าเรามีโหมดสร้างสรรค์อยู่ถ้ามันเหลือเกินกับเราจริงๆเราก็แค่ หาวิธีกำจัดมันอุ้ยตายแล้วมันแย่มากเลยอะดูสิ โคตรท้อ
ฉันว่ามันแปลกๆละมันเริ่มลงมาเรื่อยๆแล้วตอนนี้ละเหมาะมากชิคาซ่าฉันจะออกไปจากรั้วบ้านนี่
ชิกาซ่าเฮ้ย แกจะกินอีกนานปะ ขออนุญาตขออนุญาตบินขึ้นไปนะคะขออนุญาตขึ้นบินขึ้นไปดูหน่อยนะ มันเกิดมาได้ไงวะ อ่ะอุ้ม ลองดูนะ เฮ้ยผีหลอกเอ้าชาสยาล่วงไปเลยโอ้มันมีเสียงไซเรนมันมีเสียงอะไรไม่รู้อยู่ข้างหูพี่ตลอดเวลาเลยอ่ะมันตึงตึงอย่างเงี้ย ดีปะ ตัวอะไรอ่ะนั่นตัวอะไรอ่ะนั่นตัวอะไรอ่ะไอ้ปวก
แฮ่
แฮ่ มันจะอยู่อีกนานไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นใครอีกคนนึงอ่ะมันไม่ได้มีแค่ไอ้ตัวปวกนะมันมีใครไม่รู้อีกคนนึงนะทุกคน นั่นน่ะอ๋อไอ้ไอ้บัดดี้ ตกใจหมดเลยบัดดี้ฉันนึกว่าแกเป็นตัวอะไรโอ้ บัดดี้ตาย ทุกคนที่นี่มันวิปลาส บัดดี้ตายค่ะ เรื่องของบัดดี้ทำอาหารสิรออะไรล่ะคะ It's time to ทำอาหาร ให้ดูสิ ให้ ดูหน่อยสิโอเคได้เวลาทำอาหารพวกเราแล้วเนาะถึงแม้ว่าเราจะมีแต่เรื่องแปลกๆเกิดขึ้นก็เถอะนะแต่ว่าฉันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อไปน่าจะมีผีเกิดหน้าบ้านเราบ้างแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัว โอเคทำเขียงก่อนเลยนะแล้วก็มีดของพวกเรานี่บอกเลยว่าทำง่ายจัดนะอันนี้อันนึงนะคะไม่เหล็กนี่เป็นมีดของมีดของไอ้ไอ้นั่นมันชื่ออะไรนะที่อยู่ในเรื่องโทริโกะ ทำอาหารก่อน นี่ได้เนื้อบัดดี้มาแล้วนะโอ้โห อ่ะแล้วก็กระทะพวกเรา วางเลย นี่ไงทอดดีกว่า อืมพอทอดเสร็จ ทำอาหารก่อนอย่าพึ่งโอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราไป เราทำเบอร์เกอร์ก่อนทุกคน เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ทำไม่ได้ พี่ว่า part นี้ น่าจะเป็น part ที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาแล้วนะเพราะว่าวิปลาสมากเอาจริงพี่เริ่มงงแล้วตอนเนี้ยพี่เริ่มงง ไข่สองอันประกบ ปึ๊บ ได้แซนด์วิชมาแล้วจ้าแซนด์วิชมื้อนี้อร่อยสุดๆ โอเคไปดูข้างนอกดีว่า ไอ้ที่มันเพาะรังเนี่ยเป็นยังไงนะ โอ้โห ที่นี่มันบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้เต็มหมดเลยทุกคน พี่งงไปหมดแล้วเนี่ย มันมีตัวอะไรด้วยปะ ขอฟังกันหน่อย คือมันไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยอะตัวเนี้ยซึ่งเราต้องไปหาค่ะว่ามันคือตัวอะไร ที่ทำให้เป็นอย่างนี้นะคะทำให้โลกของเรามันกลับตาลปัตรถึงแม้ว่า มันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนะคะเกิดขึ้นตอนนี้นะแต่ก็ไม่ได้ทำให้การทำอาหารว่าเราขัดสนแต่อย่างใดเนาะซึ่งเราก็มีวิธีการแก้ปัญหาอยู่แล้วก็คือการย้ายพื้นที่นะคะไม่ก็รีเออเรียกว่าไงเขาเรียกว่าเหมือนย้อนเวลากลับไปอ่ะอืมทุกคนนะสำหรับวันนี้เนี่ยติ๊กคิดว่าเราอาจจะต้องไปกันก่อนนะเพราะต้นงงมากเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฟาร์มพวกเรานะอยู่กลายเป็นว่าผีหลอกวิญญาณหลอนมาสร้างรังอะไรก็ไม่รู้ในฟาร์มพวกเรานะคะก็โอเคสำหรับ part นี้เนี่ยพี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปหาวิธีแก้เนาะว่ามันเกิดจากอะไรนะ
ในที่สุดก็สงสัยแล้วสิว่าเป็นฝีมือใคร พวกแกทิ้งฉันไว้ในโลกนั่น
ยังจำฉันได้อยู่เหรอ ไอ้ไก่นี่มันคนละโปรเจกต์กันแล้วนะแกอยู่ในโลกดีเอ็น แกไม่พอใจอย่างนั้นเหรอ แกนะแก เราต้องมาเจอดีกัน วันหน้า